กองทัพอากาศไทยกำลังจะมีการยกเครื่องระบบป้องกันภัยทางอากาศครั้งใหญ่เลยครับ โดยระบบใหม่ล่าสุดที่ชื่อว่า Barak MX แล้วมันคืออะไรกันแน่ ทำงานยังไง แล้วทำไมมันถึงกลายเป็นตัวเปลี่ยนเกมด้านความมั่นคงของประเทศ วันนี้เราจะมาเจาะลึกข้อมูลทั้งหมดนี้กันครับ เอาละครับ นี่คือสิ่งที่เราจะมาไล่เรียงกันดู เริ่มจากภัยคุกคามรอบตัวเราเป็นยังไง จากนั้นไปทำความรู้จักกับโล่ใหม่ที่ชื่อ Barak MX แล้วมาผ่าดูเทคโนโลยีข้างในกัน ไปดูผลงานในสนามรบจริง ๆ และสุดท้าย ทั้งหมดนี้มันสำคัญกับประเทศไทยยังไง ก่อนอื่นเลยคำถามก็คือทำไมอยู่ๆประเทศไทยถึงต้องทุ่มเงินมหาศาลไปกับระบบป้องกันภัยทางอากาศใหม่ คำตอบก็คือ เพราะภัยคุกคามบนท้องฟ้า มันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วครับ คือสมัยก่อนเนี่ยเวลาพูดถึงภัยทางอากาศ เราอาจจะนึกถึงแค่เครื่องบินรบใช่ไหมครับ แต่เดี๋ยวนี้โอ้โห มันมากันทุกรูปแบบเลยครับ มีทั้งภัยคุกคามที่ซับซ้อน มาจากหลายทิศทาง หลายระยะ แล้วก็โจมตีได้พร้อม ๆ กันอีกด้วย ที่น่ากังวลเลยก็คือความหลากหลายของมันนี่แหละครับ ลองดูในตารางนี่สิครับ มีตั้งแต่จรวดแบบ BM-21 ที่เราอาจจะเคยได้ยินข่าวตามแนวชายแดน ไปจนถึงของหนักๆ อย่างขีปนาวุธสกัด หรือแม้แต่โดรนที่กลายเป็นตัวเปลี่ยนเกมในสงครามยุคใหม่ไปแล้ว ซึ่งอาวุธทั้งหมดนี้มีใช้งานกันอยู่จริงในภูมิภาคของเรานี้เองครับ และเมื่อต้องเจอกับภัยคุกคามที่มันซับซ้อนขนาดนี้ กองทัพอากาศไทยเลยต้องหาคำตอบครับ และคำตอบที่ว่านั้นก็คือการลงทุนครั้งประวัติศาสตร์ในระบบ Barak MX เนี่ยแหละครับ ตัวเลข สามพันสี่ร้อยสี่สิบ ล้านบาทนี่ มันบอกอะไรเราได้เยอะเลยนะ นี่ไม่ใช่แค่การซื้ออาวุธตามปกติครับ แต่มันคือการลงทุนครั้งใหญ่ของประเทศ เพื่อยกระดับเทคโนโลยีการป้องกันภัยทางอากาศให้ก้าวไปอีกขั้นเลยทีเดียว หัวใจสำคัญของ Barak MX ที่ต้องเข้าใจเลยก็คือ มันไม่ใช่แค่จรวดที่ยิงออกมาจากฐานครับ แต่มันคือระบบที่สมบูรณ์แบบครับ คือทุกชิ้นส่วนมันคุยกันได้หมด เชื่อมต่อกันเป็นเครือข่าย หรือที่เขาเรียกเท่ๆว่า Network Centric ซึ่งทำให้มันยืดหยุ่น ปรับเปลี่ยนรูปแบบได้ตามภารกิจเลย โอเค และไอ้เจ้าโล่ไฮเทคที่ว่าเนี่ยมันทำงานยังไงกันแน่ เรามาลองผ่าตัดมันดูทีละส่วนกันดีกว่าครับ ซึ่งหลักๆ แล้วมันมีอยู่ สาม ส่วนคือ ดวงตา สมอง และก็หน่วยสกัดกั้นครับ กระบวนการทั้งหมดเนี่ยมันเกิดขึ้นเร็วมากนะครับ ในเวลาแค่ไม่กี่วินาทีเท่านั้น ผ่านขั้นตอนอัตโนมัติที่แม่นยำสุดๆ ไปเลย นี่แหละครับ วงจรการทำงานของมันที่เรียกว่า Kill Chain ถ้าจะให้อธิบายง่ายๆนะครับ หนึ่ง. ตรวจจับภัยคุกคามให้เจอก่อนเลย สอง. ระบบสั่งการก็จะวิเคราะห์แล้วก็ชี้เป้า สาม. ยิงจรวดที่เหมาะสมที่สุดออกไป และสุดท้าย สี่. ทำลายเป้าหมายให้สิ้นซากครับ มาดูส่วนแรกกัน ดวงตาของระบบก็คือเรดาร์ อี แอล เอ็ม สองศูนย์แปดสี่ AESA ตัวนี้นี่แหละครับ คิดภาพง่ายๆนะ มันเหมือนมีดวงตาเป็นพันๆดวงที่มองได้รอบตัว สามร้อยหกสิบ องศาตลอดเวลา ทำให้มันสามารถสร้างโดมป้องกันขนาดใหญ่ขึ้นมาได้เลย แล้วก็มองเห็นทุกอย่างครับ ตั้งแต่โดรนลำเล็กๆ ไปจนถึงขีปนาวุธที่พุ่งลงมาด้วยความเร็วสูง ต่อมาคือสมองหรือศูนย์บัญชาการของมัน จุดเด็ดจริง ๆ อยู่ตรงนี้แหละครับ คือการที่ทุกอย่างมันเชื่อมกันเป็นเครือข่าย ไม่ว่าจะเป็นเรดาร์หรือแท่นยิง มันแชร์ข้อมูลถึงกันหมด แล้วก็มี เอ ไอ คอยประมวลผลให้ด้วยนะ ว่าควรจะยิงจรวดลูกไหนไปจัดการเป้าหมายไหน ถึงจะคุ้มค่าและมีประสิทธิภาพที่สุด และสุดท้ายก็คือตัวโล่ป้องกัน หรืออาวุธที่ใช้สกัดกั้นจริง ๆ ซึ่งก็คือจรวดตระกูล Barak ครับ มันมี สาม รุ่น สาม ระยะ ตั้งแต่ เอ็ม อาร์ แอล อาร์ ไปจนถึง อี อาร์ การที่มีหลายระยะแบบนี้ทำให้เกิดการป้องกันที่ซ้อนกันเป็นชั้นๆ เหมือนหัวหอมเลยครับ คือถ้าหลุดชั้นแรกไป ก็ยังเจอชั้นที่ สอง ชั้นที่ สาม ดักอยู่ แน่นอนครับว่าสเปคบนกระดาษมันดูดีมาก แต่คำถามสำคัญก็คือ แล้วในสนามรบจริง ๆ ล่ะ มันจะเจ๋งเหมือนที่คุยไว้หรือเปล่า ขนาด ซี อี โอ ของบริษัทผู้ผลิตเองยังออกมาบอกเลยครับว่า ระบบนี้ไม่ใช่ของใหม่ที่ยังไม่เคยใช้งานนะ แต่มันผ่านสมรภูมิจริงมาแล้ว พิสูจน์ตัวเองมาแล้ว โดยเฉพาะการจัดการกับพวกขีปนาวุธนี่ ถือเป็นของถนัดของเขาเลย และพอไปดูประวัติการใช้งานจริง ก็ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเคสที่ยิงโดรนตก แปด ลำรวด หรือที่เด็ดสุดๆ คือมีรายงานว่าเคยสอยขีปนาวุธอิสแคนเดอร์ร่วงมาแล้ว ซึ่งเจ้าอิสแคนเดอร์เนี่ยเป็นของที่สกัดกั้นได้ยากมากๆเลยนะครับ นี่คือการพิสูจน์ให้เห็นว่ามันรับมือภัยคุกคามในโลกแห่งความเป็นจริงได้ ก็เพราะผลงานมันดีขนาดนี้แหละครับ เลยไม่แปลกที่หลายประเทศทั่วโลกจะให้ความสนใจ ตอนนี้มีอย่างน้อย แปด ประเทศแล้วครับ รวมถึงชาติที่เป็นผู้นำด้านการทหารอย่างอิสราเอลกับอินเดีย ก็เลือกใช้ Barak MX เป็นส่วนหนึ่งของระบบป้องกันประเทศเหมือนกัน แล้วทั้งหมดนี้มันมีความหมายกับประเทศไทยยังไง การได้โล่ชิ้นใหม่นี้มา มันจะเปลี่ยนเกมการป้องกันประเทศของเราไปแค่ไหน คำตอบคือ มันคือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลยครับ ภาพนี้อธิบายได้ดีที่สุดเลยครับ ลองดูฝั่งซ้ายนะ นั่นคือภาพเก่า ระบบป้องกันภัยที่ทำงานเดี่ยวๆ เหมือนทหารยามที่ยืนเฝ้าอยู่จุดเดียว มองได้แค่มุมจำกัด แต่พอมาดูฝั่งขวา ภาพใหม่ของ Barak MX มันคือเครือข่ายยามที่เชื่อมถึงกันหมด มองได้รอบทิศ สามร้อยหกสิบ องศา แล้วก็สร้างเป็นโดมป้องกันที่ครอบคลุมพื้นที่ได้กว้างมาก เรียกได้ว่าคนละเรื่องกันเลยครับ การจัดหาครั้งนี้จะช่วยสร้างโล่ป้องกันที่ทันสมัยและซ้อนกันหลายชั้น เพื่อคุ้มกันสถานที่สำคัญสำคัญของประเทศ มันทำให้ใครก็ตามที่จะคิดโจมตีเราทางอากาศต้องคิดหนักขึ้น และที่สำคัญมากคือ มันเปิดประตูให้ทั้ง สาม เหล่าทัพ ไม่ว่าจะเป็นทัพอากาศ ทัพบก หรือทัพเรือ สามารถสร้างเครือข่ายป้องกันภัยร่วมกันได้เป็นครั้งแรกเลย สุดท้ายแล้ว Barak MX จึงไม่ใช่แค่เรื่องของการซื้ออาวุธมาเพื่อสกัดกั้นภัยคุกคามนะครับ แต่มันคือการลงทุนที่กำลังจะเปลี่ยนโฉมหน้า และเปลี่ยนสมการด้านความมั่นคงของไทยไปอีกหลายสิบปีข้างหน้าเลยทีเดียว ซึ่งก็น่าคิดตามนะครับว่าอนาคตและจุดยืนของไทยในภูมิภาคนี้จะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้าง
ลองจินตนาการถึงเกราะป้องกันที่มองไม่เห็นเหนือน่านฟ้าของประเทศไทยดูสิคะ จะเป็นอย่างไรถ้าเรามีระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ล้ำสมัยมากๆ คล้ายๆกับ Iron Dome ที่โด่งดังของอิสราเอล เรื่องนี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไปแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันถึงการจัดซื้อครั้งประวัติศาสตร์ของกองทัพอากาศไทย กับระบบที่ชื่อว่า Barak MX จากประเทศอิสราเอลค่ะ
ครับ เราจะมาสำรวจกันแบบทุกมิติเลยว่า ระบบนี้คืออะไร ทำไมถึงมีความจำเป็นเร่งด่วนสำหรับประเทศไทยในตอนนี้ และที่สำคัญเลย คือเจาะลึกไปถึงเทคโนโลยีเบื้องหลัง ที่ทำให้มันกลายเป็นหนึ่งในระบบป้องกันภัยที่ทันสมัยที่สุดในโลก โดยเราอ้างอิงข้อมูลจากหลาย ๆ แหล่งเลยครับ ทั้งสื่อไทยอย่างมติชน ไทยรัฐทีวี สื่อนอก บทวิเคราะห์ด้านความมั่นคง ไปจนถึงข้อมูลเทคนิคโดยตรงจากบริษัทผู้ผลิตเลย
เยี่ยมเลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะกล่องเกราะเหล็กชิ้นใหม่ของไทยกันเลยดีกว่าว่าทำไมต้องเป็นตอนนี้ คือการตัดสินใจทุ่มงบกว่า สามพันสี่ร้อย ล้านบาทเนี่ย มันต้องมีเหตุผลเบื้องลึกเบื้องหลังที่สำคัญมากๆ แน่นอน
ประเด็นนั้นสำคัญมากครับ การจัดซื้อครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นลอยๆ เลย ถ้าเราดูจากข้อมูลของไทยรัฐทีวีนะ จะเห็นว่ามันมีจุดที่เป็นเหมือน wake up call หรือสัญญาณเตือนภัยสำคัญ นั่นก็คือเหตุการณ์ปะทะตามแนวชายแดนกับกัมพูชาในอดีต ซึ่งมีการใช้จรวดหลายลำกล้องอย่าง BM-21 ยิงเข้ามาในฝั่งไทย เหตุการณ์นั้นมันทำให้เห็นชัดเจนเลยครับว่า ภัยคุกคามจากจรวดราคาถูกแต่ยิงได้ต่อเนื่องเนี่ย มันเป็นเรื่องจริงแล้วก็ใกล้ตัวกว่าที่เราคิด
อืมมันเป็นแค่ชนวนเริ่มต้นใช่ไหมคะ เพราะดูเหมือนภาพใหญ่ของภัยคุกคามในภูมิภาคมันเปลี่ยนไปเยอะมากในช่วงไม่กี่ปีมานี้
ใช่เลยครับ นั่นเป็นแค่ภัยคุกคามระยะใกล้ แต่ภูมิทัศน์ความมั่นคงในภูมิภาคตอนนี้เอ่อมันซับซ้อนกว่านั้นเยอะ ข้อมูลจากสื่อต่างประเทศ แล้วก็มติชนชี้ตรงกันเลยว่า มีความกังวลเพิ่มขึ้นอย่างมาก ต่อการที่ประเทศเพื่อนบ้าน เริ่มมีอาวุธโจมตีพิสัยไกลไว้ในครอบครอง
อาวุธพิสัยไกลนี่หมายถึงระดับไหนคะ
เรากำลังพูดถึงระบบจรวด PHL-03 ของจีนที่กัมพูชามีนะครับ ซึ่งยิงได้ไกลถึง หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตร หรือที่น่ากังวลกว่านั้นคือ มีรายงานว่าเมียนมาอาจจะมีขีปนาวุธ Scud Class จากเกาหลีเหนือ ที่มีพิสัยยิงตั้งแต่ สามร้อย ถึง เจ็ดร้อย กิโลเมตรเลย
เจ็ดร้อย กิโลเมตร โห นี่มันครอบคลุมพื้นที่สำคัญสำคัญของไทยได้เกือบทั้งหมดเลยนะคะ นี่ยังไม่นับรวมพวกภัยคุกคามยุคใหม่อย่างโดรนสังหาร หรืออาวุธปล่อยวันที่เราเห็นใช้กันเยอะมากในสงครามทั่วโลกอีก
ตรงจุดนั้นเลยครับทำให้ระบบป้องกันภัยทางอากาศแบบเดิมๆที่ไทยมีอยู่ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นระบบป้องกันระยะใกล้แบบจุด หรือ point defense
ที่เอาไว้คุ้มกันพื้นที่เล็ก ๆ อย่างสนามบินหรือฐานทัพอะไรแบบนั้น
ใช่ครับ ซึ่งมันอาจจะไม่เพียงพออีกต่อไปแล้ว การจัดหา Barak MX จึงไม่ใช่แค่การซื้อของใหม่มาทดแทนของเก่า แต่มันคือการเปลี่ยนกระบวนทัศน์ครั้งใหญ่เลย จากการตั้งรับเฉพาะจุด ไปสู่การสร้างพื้นที่ป้องกันเป็นบริเวณกว้างแบบหลายชั้น
หรือที่เรียกว่า layered area defense
ถูกต้องครับ มันคือการกางร่มป้องกันให้กับเมืองสำคัญสำคัญ หรือเขตเศรษฐกิจอย่าง อี อี ซี ได้เลย
พอพูดถึงระบบป้องกันจากอิสราเอล ดิฉันสับสนนิดหน่อยค่ะ คือคนส่วนใหญ่ได้ยินชื่อ Iron Dome จนคุ้นหู พอมีข่าวนี้ออกมาก็เลยเข้าใจว่า Barak MX คือ Iron Dome เวอร์ชันที่เราซื้อมาใช้หรือเปล่าคะ หรือว่ามันเป็นคนละเทคโนโลยีกันเลย
เป็นคำถามที่ดีมากครับ แล้วก็เป็นจุดที่ต้องทำความเข้าใจให้ชัดเจนเลย แหล่งข่าวอย่าง News Defense ชี้แจงประเด็นนี้ไว้เลยว่า ไม่ใช่ครับ แม้จะมาจากผู้ผลิตเดียวกัน แล้วก็ใช้เทคโนโลยีบางอย่างร่วมกัน แต่ภารกิจมันต่างกันโดยสิ้นเชิง Iron Dome เนี่ยถูกออกแบบมาเป็นระบบ ซี แรม คือ Counter Rockets Artillery and Mortar เน้นรับมือจรวดวิถีโค้ง กระสุนปืนใหญ่ในระยะที่มันใกล้มากๆ
อ๋อค่ะ
แต่ Barak MX เป็นระบบที่ใหญ่และซับซ้อนกว่ามากครับ มันถูกออกแบบมาให้รับมือภัยคุกคามได้ครบวงจรเลย ตั้งแต่เครื่องบินรบ โดรน ขีปนาวุธร่อน ไปจนถึงขีปนาวุธทิ้งตัวบางชนิด
เข้าใจแล้วค่ะ เหมือน Iron Dome เป็นผู้รักษาประตูที่เชี่ยวชาญการป้องกันลูกยิงหน้ากรอบเขตโทษ แต่ Barak MX เป็นกองหลังทั้งแผงที่ป้องกันได้ทั่วทั้งสนามเลย แล้วคำว่าหลายชั้นที่พูดถึงก่อนหน้านี้มันทำงานยังไงในทางปฏิบัติคะ
หัวใจของมันคือสิ่งที่เรียกว่า ครอบครัวขีปนาวุธสกัดกั้น หรือ Interceptor Family ครับ ความอัจฉริยะของมันก็คือ เราใช้แท่นยิงแบบเดียวกัน แต่สามารถเลือกบรรจุจรวดสกัดกั้นได้ถึง สาม รุ่น เพื่อรับมือภัยคุกคามในระยะที่ต่างกัน
อืม มีรุ่นไหนบ้างคะ
ตามข้อมูลจาก A I I และ Spacebar ก็จะมี Barak M R หรือ Medium Range พิสัยยิง สามสิบห้า กิโลเมตร เหมาะกับเป้าหมายระยะใกล้ถึงปานกลาง แล้วก็มี Barak แอล อาร์ หรือ Long Range ขยับระยะออกไปที่ เจ็ดสิบ กิโลเมตร และพี่ใหญ่สุดคือ Barak E R หรือ Extended Range ที่มีพิสัยยิงไกลสุดถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร
หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรเลย
ใช่ครับ และที่สำคัญคือรุ่นนี้มี booster หรือจรวดขับดันท่อนที่ สอง ทำให้มันไต่ระดับความสูงได้มากพอที่จะสกัดกั้นขีปนาวุธทิ้งตัว หรือ ballistic missile บางชนิดได้ด้วย
โอ้โห เหมือนมีเครื่องมือหลายขนาดในกล่องเดียวเลยนะคะ เจอภัยคุกคามแบบไหนก็เลือกใช้จรวดที่เหมาะสมได้ ไม่ต้องสิ้นเปลืองยิงจรวดแพงๆ ใส่โดรนราคาถูก แล้วดิฉันสังเกตว่าแท่นยิงมันเป็นแบบยิงในแนวดิ่ง หรือ vertical launch ด้วย แบบนี้ก็หมายความว่ายิงได้ สามร้อยหกสิบ องศารอบทิศทางเลยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ไม่ต้องเสียเวลาหันแท่นยิงไปหาเป้าหมายก่อน ซึ่งนั่นคือมาตรฐานของระบบสมัยใหม่ แต่ว่ามีอีกจุดเด่นหนึ่งที่น่าสนใจมาก และหลายคนอาจจะไม่ทราบ คือจรวดสกัดกั้นของบารักเนี่ย ถูกออกแบบมาเพื่อเป็นจรวดพื้นสู่อากาศตั้งแต่ต้นเลย
เอ๊ะ มันต่างกันยังไงคะ ไม่ใช่การดัดแปลงจากจรวดอากาศสู่อากาศหรอคะ
ครับไม่ใช่การดัดแปลง
การดัดแปลงมันน่าจะประหยัดกว่าไม่ใช่หรอคะ
ในทางทฤษฎีอาจจะใช่ครับ แต่ในทางปฏิบัติมันมีข้อจำกัดเยอะมาก การดัดแปลงจรวดอากาศสู่อากาศมาใช้ยิงจากพื้นดินเนี่ย มักจะมีข้อจำกัดเรื่องขนาดมอเตอร์ขับดัน เพราะเดิมทีมันต้องออกแบบให้เบาเพื่อติดใต้ปีกเครื่องบิน
อ๋อ
แต่พอออกแบบสำหรับยิงจากพื้นโดยเฉพาะอย่างบารัก วิศวกรสามารถใส่มอเตอร์ที่ใหญ่ขึ้น บรรจุเชื้อเพลิงจรวดได้มากขึ้นทำให้มันไต่ระดับความสูงได้เร็วกว่า มีพลังงานในการเลี้ยวไล่เป้าหมายที่ความเร็วสูงในระยะไกลได้ดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยครับ
ซึ่งก็เพิ่มโอกาสในการทำลายเป้าหมายให้สำเร็จมากขึ้น
ถูกต้องครับ ยังมีนัยยะสำคัญเลย
พอเข้าใจเรื่องตัวจรวดแล้วก็สงสัยต่อนะคะว่า แล้วตัวระบบมันเห็นภัยคุกคามได้ยังไง แล้วมันตัดสินใจได้ยังไงว่าจะต้องยิงจรวดตัวไหนออกไป มันต้องมีดวงตาที่เฉียบคมกับสมองที่ฉับไวมากๆเลย
นั่นคือหัวใจสำคัญเลยครับ ดวงตาของระบบนี้คือเรดาร์ อี แอล เอ็ม สองศูนย์แปดสี่ เอ็ม เอ็ม อาร์ ซึ่งเป็นเรดาร์ระดับโลกตัวเดียวกับที่ใช้ในระบบ Iron Dome และ David Sling ของอิสราเอล ถือว่าผ่านการพิสูจน์ในสนามรบจริงมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน
อืม
มันเป็นเรดาร์แบบ เอ เอ สี่ ที่ใช้เทคโนโลยีแกลเลียมไนไตรด์ซึ่งต่างจากเรดาร์จานหมุนแบบเก่าโดยสิ้นเชิง
มันต่างกันยังไงคะ เอ เอส เอ เนี่ย
คือเรดาร์แบบเก่าที่เป็นจานหมุนนะครับ จะส่งคลื่นออกไปทิศทางเดียว แล้วรอรับสัญญาณสะท้อนกลับทำให้การติดตามเป้าหมายมันไม่ต่อเนื่อง แต่ เอ เอส เอ ประกอบด้วยตัวรับส่งสัญญาณขนาดเล็ก นับพันตัวที่ควบคุมด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ทำให้มันสามารถกวาดสายตา หรือสแกนพื้นที่ได้โดยไม่ต้องขจับจานเรดาร์เลย
อ๋อ
และสามารถส่งลำคลื่นไปติดตามเป้าหมายหลายสิบเป้าหมายได้พร้อม ๆ กันอย่างต่อเนื่องไม่มีสะดุด ข้อมูลจาก Spacebar ระบุว่าเรดาร์ตัวนี้มีระยะตรวจจับไกลถึง สี่ร้อยหกสิบ กิโลเมตร
สี่ร้อยหกสิบ กิโลเมตร นั่นมันไกลกว่าระยะยิงของจรวดที่ไกลที่สุดที่บอกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร เกือบ สาม เท่าเลยนะคะ
ใช่ครับ
เหมือนเรามีหอสังเกตการณ์ที่มองเห็นข้าศึกได้ตั้งแต่ยังอยู่อีกเมืองหนึ่งเลย <laughs> ทำให้มีเวลาเตรียมตัวรับมือเยอะมาก
ประเด็นนั้นเลยครับ มันคือการสร้างร่มแห่งการเฝ้าระวังขนาดมหึมา ทีนี้พอมีดวงตาที่ดี ก็มาถึงสมองอัจฉริยะที่ใช้คำว่า network centric
มีศูนย์กลางเป็นเครือข่าย
ใช่ครับ นี่คือจุดเปลี่ยนเกมของระบบป้องกันภัยสมัยใหม่เลย
คำนี้ได้ยินบ่อยมากเลยค่ะ Network Centric พอจะอธิบายให้เห็นภาพง่ายๆ ได้ไหมคะว่ามันทำงานยังไง
ได้เลยครับ ลองนึกภาพแบบนี้นะครับ ในระบบแบบเก่าเนี่ย เรดาร์หนึ่งตัวจะทำงานคู่กับแท่นยิงหนึ่งชุดของตัวเองเท่านั้น
อืม
ถ้าเป้าหมายอยู่นอกระยะยิงของแท่นยิงชุดนั้น ก็คือทำอะไรไม่ได้ แต่สถาปัตยกรรมแบบ Network Centric ของ Barak MX จะเชื่อมโยงทุกส่วนประกอบ ทั้งเรดาร์ทุกตัว แท่นยิงทุกชุด และศูนย์บัญชาการเข้าด้วยกันเป็นเครือข่ายเดียวเลย
เป็นเครือข่ายเดียว
สมมุติว่าหน่วยเรดาร์ที่ชลบุรี ตรวจพบภัยคุกคามกำลังมุ่งหน้าเข้ามา แต่ตัวภัยคุกคามอยู่นอกระยะยิงของแท่นยิงที่ชลบุรี ระบบสามารถส่งข้อมูลเป้าหมายนั้น ผ่านเครือข่าย ไปสั่งให้แท่นยิงอีกชุดที่สระบุรี ซึ่งอยู่ในระยะทำงาน
ยิงสกัดกั้นได้ทันทีเลย
ถูกต้องครับ ยิงได้ทันทีเลย
โห มันเหมือนกับว่า เราไม่ได้มีแค่ป้อมปืนใหญ่หลาย ๆ ป้อม แต่เรามีป้อมปืนที่มองเห็นผ่านกล้องส่องทางไกลของป้อมอื่น ๆ ได้ด้วย แบบนี้คือไม่มีจุดบอดเลย
ใช่ครับ
แปลว่าถ้าเราไม่มีระบบ Network Centric แต่ใช้ระบบแบบเก่า เราอาจจะต้องใช้เรดาร์และแท่นยิงมากกว่านี้หลายเท่าตัวเลยสิคะ เพื่อป้องกันพื้นที่เท่ากัน
นั่นเป็นข้อสังเกตที่ยอดเยี่ยมมากครับ ถูกต้องเลย มันหมายถึงงบประมาณและกำลังพลที่ต้องเพิ่มขึ้นมหาศาล เพื่อให้ได้ประสิทธิภาพเท่ากัน แล้วการมีเครือข่ายแบบนี้ยังทำให้รับมือกับการโจมตีแบบเต็มรูปแบบ หรือ saturation attack ที่มีเป้าหมายเข้ามาพร้อมๆ กันเยอะๆ ได้ดีขึ้น
อ๋อ
เพราะระบบสามารถบริหารจัดการทัพทรัพยากรที่มีอยู่ทั้งหมดในเครือข่ายได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด เช่น สั่งให้แท่นยิงที่ใกล้ที่สุด แล้วก็มีกระสุนเหมาะสมที่สุด เป็นผู้ยิงสกัดกั้น
พอฟังแบบนี้แล้วมันเห็นภาพเลยนะคะว่า การมีร่มป้องกันแบบนี้เหนือพื้นที่เศรษฐกิจสำคัญอย่าง อี อี ซี มันไม่ใช่แค่เรื่องการทหารแล้ว แต่มันคือการสร้างความเชื่อมั่นให้นักลงทุนต่างชาติ ว่าการลงทุนมูลค่าหมายแสนล้านของพวกเขาจะปลอดภัยจากภัยคุกคามทางอากาศด้วย
ใช่ครับ นั่นคือผลกระทบในภาพใหญ่ แต่ทฤษฎีทั้งหมดนี้จะไม่มีความหมายเลย ถ้ามันใช้ไม่ได้ผลจริงในสนามรบ
นั่นสิคะ ทฤษฎีฟังดูสุดยอดมาก แต่ในสถานการณ์จริงที่ทุกอย่างเป็นเดิมพัน มันพิสูจน์ตัวเองมาบ้างหรือยังคะ
นี่คือจุดขายที่แข็งแกร่งที่สุดของ Barak MX เลยครับ คือเป็นระบบที่ Battle Proven หรือผ่านการพิสูจน์ในสนามรบจริงมาแล้วอย่างโชกโชน มีกรณีศึกษาที่ชัดเจนหลายครั้งเลย อย่างในปฏิบัติการ Rising Lion เมื่อเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา
อืม เร็วๆนี้เอง
ครับ เป็นสถานการณ์ที่ตึงเครียดมากที่อิหร่านยิงขีปนาวุธโจมตีอิสราเอล แล้วระบบนี้ก็สามารถสกัดกั้นได้สำเร็จ หรือย้อนไปก่อนหน้านั้น ระบบบารักมาเกนซึ่งเป็นรุ่นที่ติดตั้งบนเรือรบ ก็เคยสกัดกั้นโดรนจากอิหร่านได้ถึง แปด ลำ
แปดลำเลยเหรอคะ
ครับ และที่น่าทึ่งคือมีรายงานว่าอาเซอร์ไบจานเคยใช้ระบบนี้ยิงสกัดขีปนาวุธอิสกันเดอร์ของฝ่ายตรงข้ามได้สำเร็จ ซึ่งถือเป็นเป้าหมายที่มีความเร็วสูงและท้าทายมาก
ถือว่ามีผลงานการันตีชัดเจน ไม่ใช่แค่เทคโนโลยีบนกระดาษ และสำหรับประเทศไทยกระบวนการจะเป็นอย่างไรต่อไปคะ เราจะได้เห็นระบบนี้เข้าประจำการเมื่อไหร่
บางข้อมูลที่เปิดเผยคาดว่าระบบจะเข้าประจำการได้ราวๆ ปี สองพัน ห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ครับ
อีกหลายปีเหมือนกันนะคะ
ครับ แต่การจัดซื้อเป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น หลังจากนี้คือความท้าทายที่แท้จริง คือการฝึกฝนบุคลากรอย่างเข้มข้น เพื่อให้ใช้งานระบบที่ซับซ้อนนี้ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ แล้วก็มีการทดสอบระบบในสภาพแวดล้อมของไทย และที่สำคัญที่สุดคือ การบูรณาการระบบนี้เข้ากับเครือข่ายป้องกันภัยทางอากาศโดยรวมของประเทศ หรือ ไอ เอ ดี เอส ที่เรามีอยู่เดิม
ประเด็นเรื่องการบูรณาการนี้น่าสนใจมากค่ะ เพราะระบบที่เรามีอยู่เดิมก็มาจากหลายค่ายเลยทั้งอเมริกา สวีเดน จีน การจะทำให้ระบบใหม่จากอิสราเอลสามารถพูดคุยและทำงานร่วมกับระบบเก่าๆ เหล่านี้ได้ไร้รอยต่อ มันมีความท้าทายทางเทคนิคมากน้อยแค่ไหนคะ
เป็นความท้าทายอย่างสูงเลยครับ มันเปรียบเหมือนการทำให้คนหลายเชื้อชาติที่พูดคนละภาษาทำงานเป็นทีมเดียวกันได้
อืม เห็นภาพเลยค่ะ
พี่ต้องมีการพัฒนาระบบเชื่อมต่อข้อมูลหรือ Data Link ที่เป็นมาตรฐานกลางขึ้นมา เพื่อให้ทุกระบบสามารถส่งต่อข้อมูลและสถานะของเป้าหมายให้กันและกันได้แบบ Real Time ซึ่งเป็นงานที่ซับซ้อนทั้งในแง่ซอฟต์แวร์และฮาร์ดแวร์เลย แต่ถ้าทำสำเร็จนะ มันจะยกระดับขีดความสามารถในการป้องกันประเทศไปอีกขั้นเลยครับ
และดูเหมือนว่านี่อาจจะเป็นแค่ก้าวแรกสำหรับเครือข่ายป้องกันภัยยุคใหม่ของไทยด้วยใช่ไหมคะ
มีความเป็นไปได้สูงมากครับ เพราะมีรายงานจากมติชนว่ากองทัพบกและกองทัพเรือก็กำลังประเมินและพิจารณาระบบ Barak MX นี้อยู่เช่นกัน
อ๋อ เหล่าทัพอื่นก็สนใจด้วย
ใช่ครับ ซึ่งหากเกิดขึ้นจริงในอนาคต ประเทศไทยอาจมีเครือข่ายป้องกันภัยทางอากาศร่วมที่ทันสมัย และครอบคลุมทั่วทุกเหล่าทัพ หรือ Tri-Service Network เป็นภาพที่น่าตื่นเต้นมากครับ
ที่ทันสมัย ซับซ้อนและเชื่อมโยงเป็นเครือข่าย เพื่อตอบสนองต่อภัยคุกคามในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว
มันคือการลงทุนในเทคโนโลยีป้องกันประเทศ เพื่อปกป้องฐานที่ตั้งทางยุทธศาสตร์ โครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญของชาติ และศูนย์กลางทางเศรษฐกิจ เพื่อสร้างความเชื่อมั่น และเสริมศักยภาพในการป้องกันตนเองให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น ในภูมิทัศน์ความมั่นคงของภูมิภาคที่ไม่มีอะไรแน่นอนเลยครับ
ระบบ Barak MX ถูกออกแบบมาให้ปรับเปลี่ยนและขยายขีดความสามารถได้ในอนาคตนะคะ ขณะที่ประเทศไทยกำลังจะติดตั้งระบบชุดแรกนี้ คำถามที่น่าขบคิดต่อไปก็คือ ในวันที่ภัยคุกคามรูปแบบใหม่ๆ อย่างขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียง หรือ Hypersonic Missile กลายเป็นเรื่องปกติ เกราะเหล็กชิ้นนี้จะต้องวิวัฒนาการไปในทิศทางไหน เพื่อจะยังคงปกป้องน่านฟ้าของเราให้ปลอดภัยได้ต่อไปค่ะ